เนี่ยหมูสามชั้นสไลด์ เข้ากันคัก มาพี่น้อง โอ้ พี่น้อง เกือบ เห็นบ่นี่ยังเนี่ย สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พี่ลีได้ ยำเล็บมือนางน้ำปลาร้าจ้ะแล้วก็ขออันหมูสามชั้นสไลด์พี่เล็กมาใส่4-5ตอนพอให้น้ำมันนัวพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้องมามามา นะ ขอสดเด้อมื้อนี้ มาจ้ะ ลวกเส้นหมี่มากินกับพร้อม ห่อผักเป็นไงพี่น้อง เส้นหมี่ใส่ จ้ะ เส้นหมี่ใส่เอา หมูสามชั้นก่อนคำแรก มาพี่น้อง ยัด เนี่ยหมูสามชั้นสไลด์ เข้ากันคัก มาพี่น้อง เส้นหมี่ขาวลวก โอ้ พี่น้อง เกือบ เห็นบ่นี่ยังเนี่ย นี่ ผักปลอดสารพิษของแท้ เก็บได้โปรตีน ร้อนเลยคอย มาพี่ลี่แก ปัจจงอันยังสีไว้อะนะ สิกัดเอากัดเอาสนี่กรอบๆไหม <laughs> เก็บได้ปิดคลิป ดีนะที่ สีสันเราบออกสีเขียวเนาะเราออกสีน้ำตาล โอ้ยขนคิงลุกยาวเลย ใส่ตีนเนี่ย หมูสไลด์ ตะคริวกินตีน ผักมันกรอบมันหวานเนาะ แต่คนยังมักดิ <coughs> แซ่บพี่น้อง ไปจ้าพี่น้อง แซ่บๆ ผักอีเหลีย จะไปกินน้อยโซ่ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ